นี่ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่พาแม่เข้าโรงพยาบาลนะคะ เตรียมตัวผ่าตัดขานะคะ หมอนัดวันอาทิตย์เช้ามาก นี่ก็เตรียมตัวไปที่จุดนัดพบนะคะ
วันนี้หมอก็นัดให้แม่เนี่ยมาที่โรงพยาบาลก่อน เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะผ่าเข่าข้างที่2จ้ะและครั้งนี้เราก็ใช้สิทธิ์เบิกตรงของพ่อจ้ะเพราะพ่อเป็นข้าราชการบำนาญแม่ก็เลยใช้สิทธิ์เบิกตรงจ้ารอบนี้เราก็ใช้คุณหมอคนเดิมนะคะ เป็นคุณหมอที่เคยผ่าตัดแม่ครั้งที่แล้ว และโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้บ้านทำให้เดินทางสะดวกด้วย ก็เลยเลือกผ่าตัดที่เดิมจ้ะรอบนี้แม่มาผ่าขาข้างขวานะคะ ก่อนจะมาโรงพยาบาลเราก็ไปที่คลินิกมาแล้ว โดยคุณหมอก็จะทำการเอ็กซเรย์เข่าขาขวานะคะ
ปฐมฤกษ์เดิน3รอบแล้วเนี่ย
มาโรงพยาบาลรัฐก็ต้องทำใจอะจ้ะเดินเยอะมากเลยวัดความดันแล้วก็วัดส่วนสูงนะคะซึ่งไม่มีเจ้าหน้าที่แนะนำเลยนะคะว่าใช้ยังไงก็ต้องอ่านข้างๆเอาเองว่าอ๋อ
เริ่มจาก ค่ะ ไม่ลองส่วนสูง
ให้ยืนหันหน้าแล้วก็วัดส่วนสูงจ้ะเอาจริงๆไอ้เครื่องนี้มันไม่ตรงเลยอะฉันขึ้นลงขึ้นลงวัดมาหลายรอบแล้วมันก็ไม่ตรงฉันก็งงว่าทำไมฉันเตี้ยลงวะ
ไปแล้วครับนี่ ใบที่เราตามหา คือป้ายคนถือมาแล้วเราก็หายแล้วเราก็เดินไปเดินมาเนี่ยกลับอีกหนึ่งรอบนี่คือเดินไปเอ็กซเรย์ วันนี้คือยังไม่ได้ห้องพิเศษ <laughs> อะไรเนี่ยเธอพกดวงมาน้อยมากเลยนะนึกว่าวันนี้มานี่ฉันต้องได้ห้องพิเศษแล้วคือรอคิวจ้ะต้องรอคิวอีกซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเมื่อไหร่ ดีนะฉันจ้างน้องก้อยเฝ้า <laughs> ไม่งั้นฉันต้องมาตกระกำลำบากไม่เอาเด็ดขาด ฝั่งรอเข้าห้องเอ็กซเรย์นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ รอได้รอ เอ็กซเรย์เสร็จแล้วจ้ะ
โรงพยาบาลก็นานนานเตี่ยฉันก็ติดเตียงอยู่บ้านอีกโอ้ยชีวิตดีนะที่มีเทคโนโลยีช่วย
รับเอกสารจ้ะเตรียมตัวไป เตรียมตัว ไปห้องเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลแล้วนะคะ ดูข้อมือหน่อยสิคะ นี่ ข้อมือพร้อมมาก เตรียมไปห้อง นอนกัน ตึกที่เดิม ตึกผู้ป่วย ศัลยกรรมและข้อ หรือเดินกลับไปเอายาหลังจากส่งทองสุกเข้าห้องแล้ว
ความที่ต้องเดินเยอะมากดังนั้นต้องมีญาติมาเฝ้านะจ๊ะคือยาเยอะมากเลยอะ
นี่คือต้องนอนไปก่อน รอห้องพิเศษ
ยังไงก็ต้องสู้
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
อืม สู้แป๊บเดียว
เดี๋ยวคนเฝ้าก็มาแล้ว นี่คืออาหารมื้อแรกของโรงพยาบาลนะคะ เป็นไงล่ะคะฉันบอกแล้วให้เธอกินมาให้เต็มที่เพราะอะไรไหมเพราะเธอต้องมากินกับข้าวโรงพยาบาล นะนี่ดูสิกับข้าวโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว อ๋อ นี่ก็เข้าโรงพยาบาลนะจ๊ะ นี่คุณค่าทางโภชนาการแน่นมากเห็นไหม
อืม
นี่ภารกิจของฉันก็คือรอคนมาเฝ้าแม่จ้ะ ฉันจะต้องกลับไปดูบิดาของฉันจ้ะ เดินฉ่ำเลยทีนี้ เห็นไง อยู่บ้านอยากเดินเยอะเป็นไง ไม่ได้ห้องพิเศษเดินฉ่ำเลยทีนี้
บ้าน เดินหายห่วง เออ
ฮะ โอ้เดินฉ่ำเลยแม่กูเดินฉ่ำเลย
เดินบ่อยเลย
โอ้ไกลด้วยห้องน้ำ
อืม
เว่นจะต้องมีหมานอนหน้าเซเว่น นี่ ภารกิจวันแรกนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือให้คนมาเฝ้าแม่ใช่ไหมแล้วเราเดี๋ยวจะไปดูเตี่ย แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่เพราะว่าหมออยากดูยาความดันคือถ่ายรูปส่งก็ไม่ได้ ต้องเอาตัวจริงอีกต้องกลับมาใหม่กันอีก แล้วก็นี่ค่ะ เราเพิ่งเห็นตัวช่วยนะ เพราะว่าความที่แบบเราดูแล้วเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ นี่เราต้องพึ่งพานี่แล้วเนี่ย นี่อันนี้เลย แล้วว่าแม่งโคตรอร่อยเลยอันเนี้ยรสนี้อร่อยมากเลยนะในเซเว่นน่ะ นี่ก็คือกะว่าถ้าไปด่วนๆต้องทำหลายอย่างกินโปรตีนเลยง่ายดี จะได้ไม่ต้องแบบไม่ต้องวิ่งหาข้าวกินเยอะไงเพราะว่ามันแบบมันเวลาจำกัดมากเดี๋ยวต้องกลับมาดูแม่แล้วกลับไปดูพ่อโอ้โห สุดอะที่ คือนี่คือเป็นแบบภารกิจเด็กหญิงวันลีของฉันเลยนะในปีแบบปีนี้นะพอเปิดศักราชมาฉันก็เจองานยากเลยจ้ะนี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปจ้ะกลับบ้านก็แวะกินข้าวซะหน่อยเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านดังมากเลยนะแต่ก่อนที่พ่อฉันนะเวลามาซื้อของที่โพธารามค่ะจะชอบมากินร้านนี้นี่เลยจ้ะนี่ นี่ มันจะอยู่ริมถนนเลยพอเห็น ยังเปิดอยู่ฉันแวะเลยจ้ะจุดที่น่าแวะอีกจุดหนึ่งนะคะของโพธารามนะคะก็คือร้านนี้จ้ะร้านนี้มีชื่อว่าโอเวอร์เลนะอยู่ในปั๊มน้ำมันบางจากนะจ๊ะเลยแยกโพธารามมานิดนึงร้านนี้คือ ชาเย็นอร่อยมากกาแฟดีเธอเอ้ยเธอแวะเถอะฉันบอกเลยข้างหน้าไม่มีร้านไหนเด็ดแล้วขนมอร่อยมากบอกเลยขนมเนี้ยเนี่ย คือแบบชาเย็นร้านนี้คือนัวมากเลยซื้อไปฝากเตี่ยสักแก้วช่วงนี้ทองสุกไม่อยู่ฉันจะบำรุงสมบูรณ์ให้อ้วนท้วนเลยนี่คือ นอกจากเลี้ยงเตี่ยแล้วยังต้องเลี้ยงแมวด้วย นี่คือหลงมาจากไหนก็ไม่รู้ นี่คือ ต้องกลับมาดูเตี่ยด้วยโอ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย อ้าวยังหลับอยู่ เงียบๆอ้าวฉี่แตกแล้วนี่โอ้เรียบร้อยต้องเปลี่ยนกันอีกแล้วจะเป็นสีคือถ้าขึ้นสีเขียวนี่คือเรียบร้อยไม่รอดแล้วเราใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่ามันมีแถบถ้าขึ้นสีเขียวคือเต็มแล้วเปลี่ยนได้อันนี้คือนำเข้ามาจากเดนมาร์กนะคะยี่ห้อนี้คือแบบมันจะไม่ใช่สำลีอ่ะมันจะเป็นเม็ดเจลอยู่ข้างใน ซึ่งทำให้อุ้มน้ำได้ดีแล้วก็ไม่ไหลย้อนกลับมันก็เลยแห้งแล้วก็ไม่เป็นแผลกดทับด้วยไม่ติดเชื้อด้วยแหละเนี่ยอันนี้ดียี่ห้อไอบีน่า ชอบของชอบเห็นไหมนี่ ถ้าเย็นๆนี่คือ ดูดเองไม่ต้องบังคับนี่ของลอยอยู่กับแม่ไม่ค่อยได้กินนะเด้ นี่แม่ไม่อยู่กินไปเลยเตี่ย นี่ สบายนี่คือเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนอะไรเสร็จเรียบร้อย ดูเกลี้ยงไม่เหลือ นี่คือที่ร้องๆอยู่คืออะไร จะกินอีกนี่คือจะกินอีกดู คือกลับมาโรงพยาบาลใหม่เพราะว่าต้องเอายามาให้หมอดูคือนี่เรามาอยู่ยุคที่ เราจะไปแบบการรักษาแบบดาวเทียมแล้วอะผ่านทางไกลแล้วอะ ฉันจะต้องเอายามาให้ตัวจริงมาให้ดูซึ่งจริงๆถ่ายรูปมันก็ได้กูก็งงมากเลยอะ เอาก็เอาว่าไงว่าทำกัน กลับบ้านได้เคลียร์ภารกิจเรื่องยาของคุณทองสุขซึ่งไปซื้อมากินเองด้วยแล้วก็ยาหมอก็ให้มาเยอะมากโอ้ยปวดหัว บางทีเนี่ยแหละข้อจุดอ่อนของเราก็คือ เราไม่ได้ดูเขาใช่ปะทีนี้เราก็เลยไม่รู้เขากินยาอะไรบ้างพอมาดูปุ๊บ ยาลืมเลย ยาลืมเลยอะ คือแบบไม่ได้ไงกินยาเยอะๆแบบนี้คือแบบคือเข้าใจใช่ปะ คือกินยามันก็จะมีผลกับไตไงเราก็ไม่อยากไปเฝ้าแม่ตอนเป็นไตไง เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวไปภารกิจคุณพ่อต่อ เราก็ไปจอดฝั่งนู้นเดินสกไกลเลยนี่ จอดประตูนี้เข้ามาปุ๊บปุ๊บ ถึงเลยโอ้เดินสกไกลคือวันนี้กว่าสมบูรณ์จะได้กินข้าวฉันก็แบบว่าโอ้โหรีบสุดพลังเลยจ้ะโอ้ สุดยอดไหนจะแม่ไหนจะเตี่ยอาหารแมวก็ต้องให้ ดูมากันครบเลยเยอะแยะไปหมด